สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POINTZILLA กันเช่นเคยเลยครับผม และวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิป Preview S.h.monsterart Godzilla 2004 นะครับ Godzilla Final Wars นั่นเอง ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้ทำการเริ่มวางจำหน่ายแล้วนะครับในญี่ปุ่น แล้วก็ที่ต่างประเทศก็น่าจะ ให้หลังญี่ปุ่นประมาณ 15 วันถึง 30 วันนะครับ ก็คือประมาณครึ่งเดือนถึงเดือนหนึ่งนะฮะ ซึ่งที่ไทยก็รอไปอีกพักหนึ่งนะกว่าจะเข้า ซึ่งมันก็มีไลฟ์หนึ่งนะครับผมที่ เป็นการนำเอาตัว SHM God 2004 เนี่ยมา showcase ให้ดูกันก่อนนะครับ ซึ่ง เรียกได้ว่า ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะ เพราะว่าภาพที่ เห็นกันในไลฟ์เนี่ยมันทุเรศทุรังมากนะครับ คือเหมือนเป็นตัวหลุด QC เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าปากก็เบี้ยวดวงตาก็แปลกๆอะไรแปลกๆไว้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาภาพมาขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะ ซึ่งภาพนี้นะครับเป็นภาพที่มาจากไลฟ์ของ Godzilla Channel นะครับ จะเห็นได้ว่า Godzilla ในภาพเนี่ยปากค่อนข้างเบี้ยวนะครับ อาจจะเกิดจากการจัดท่าทางหรืออาจจะเกิดจากข้อต่อที่มันไม่ค่อยสมประกอบนะครับ ยังไงเราก็ลองไปดูภาพต่อไปกันก่อนแล้วกันนะครับ ครับโดยภาพนี้ก็จะเป็นภาพแบบ ที่ Godzilla นั้นปิดปากอยู่นะครับ ไม่ได้อ้าปากก็เห็นว่ากรามล่างก็จะเบี้ยวๆนะครับ อาจจะเกิดจากการที่ ตัวผู้จับเนี่ยเขาไม่ได้จับให้ปากเนี่ยมันตรงกันกับกรามบนนะครับ ก็อาจจะเป็นที่การจัดท่าทางก็ได้ เดี๋ยวเราไปลองดูในมุมอื่นๆกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูในมุมข้างกันบ้างนะครับ โดยจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวของครีบหลังเนี่ยก็จะ มีลักษณะและก็สีที่ค่อนข้างตรงนะครับกับ ในหนังเลยนะครับ ซึ่งก็จะสีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนรูปร่างก็ถือว่าโอเคนะครับ มองจากด้านข้าง เดี๋ยวเราลองไปดูส่วนอื่นกันบ้างนะครับ โอเคครับ เรามาลองดูช่วงลำตัวกันบ้างนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะว่า texture หรือว่าตัวผิวหนังเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องสีเรื่องอะไรเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ผมชอบในส่วนลำตัว สีก็โอเค texture ก็ดูดีครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อเลยนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูส่วนขาและ ตรงโคนหางกันบ้างนะครับ เรียกได้ว่า แทบจะไม่แตกต่างจาก Godzilla 2002 ที่ออกมาก่อนหน้านี้เลยนะครับ ในสำหรับต้นขา นะฮะ แล้วก็ส่วนหางแต่จะมีความมนๆขึ้นนะครับ ถ้าเป็น Godzilla 2002 เนี่ย ตัวนั้นก็จะแบบว่ามีความแหลมโผล่ขึ้นมานะครับ แต่ในที่นี้ก็ ค่อนข้างที่จะกลมๆมนๆนะครับ ไม่ได้มีส่วนที่แหลมขึ้นมาอะไรมากนักนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนปลายหางกันดีกว่าครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูส่วนหางไปจนถึงปลายหางกันบ้างนะครับ ถ้าที่ผมเห็นเนี่ยในภาพนี้นะครับ ส่วนหางไม่ค่อยจะแตกต่างจาก Godzilla 2002 มากนักนะครับ ก็มันก็ดูไม่มีอะไรให้เพิ่มเข้าไปเนาะมันก็ในหนังมันก็มีแค่นั้นนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับในเรื่องของสีแล้วก็รายละเอียดต่างๆในส่วนของหางนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพในมุมอื่นๆกันบ้างนะครับผม นี่นะครับก็เป็นมุมมองจากด้านหน้านะครับของตัว figure ก็จะเห็นได้ว่าท่าทางก็จะแปลกๆนะเพราะว่าตัวพิธีกรในไลฟ์เนี่ยเขาไม่ได้จัดท่าทางให้มันดีนะเพราะว่าเวลามันมีจำกัดก็เลยเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าสังเกตตรงหน้าดีๆก็จะเห็นว่าหน้ามันเบี้ยวๆนิดนึงครับไอ้ถึงแบบตรงกลางหน้ามันเบี้ยวนะ ก็ ขนลุกขนพองนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดู แบบ แกงหม้อใหญ่กันดีกว่านะครับ และนี่นะครับคือสภาพหน้าของ Godzilla Final Wars ที่โผล่ใน ไลฟ์ของ Godzilla Channel นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละมุมนี่ น่าสงสารทั้งนั้นเลยนะครับ แกงๆทั้งนั้นเลย ไม่มีมุมไหนดีสักมุมนะฮะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันที่ตัวกล่องกันบ้างนะครับว่าจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ โดยภาพที่ผมนำมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพด้านหน้าเท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพกล่องกันนะว่าเป็นยังไง และนี่ครับก็คือรูปร่างของกล่องนะครับ จะเห็นได้ว่า จะมีการเจาะใสอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็ทางขวานี่ก็จะเป็นภาพตัว figure ข้างในนะครับ พร้อมกับตรงกลางที่เขียนว่า s.h.monsterart Godzilla 2004 นี่ครับ แล้วก็ Godzilla เนี่ยก็จะเป็นสีออกทองๆนะครับ แล้วก็พื้นหลังก็จะเป็นสีออก น้ำเงินเข้มๆนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวโทนหนังเลยนะฮะ แล้วก็สำหรับใครนะที่กังวลว่าตัว figure ของท่านที่สั่งไปเนี่ยสภาพหน้าตาจะรอดไหมนะครับ ก็บอกเลยว่า อย่ากังวลขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่น่าจะเละขนาดนั้น เพราะว่าณปัจจุบันนะครับที่ผมอัดเสียงอยู่เนี่ย ได้มีทั้งภาพนะครับ แล้วก็คลิปรีวิวจากทางฝั่งญี่ปุ่นออกมาแล้วนะครับ ทั้งใน Twitter และ YouTube นะครับ ก็ เท่าที่ผมดูเนี่ยก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ ท่านเห็นในงานที่เขามาโชว์ให้ดูเนี่ยอันนั้นน่าจะเป็นตัว QC นะฮะ เอาตัว QC มาโชว์ทำเอาผู้ชมนี่ ร้องชิดกันเลยนะครับ ว่าทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะครับ ก็ยังไงก็ งานมันก็คงจะดีกว่าไอตัวที่เอามาโชว์แน่ๆครับ เอาเป็นว่าไปรับชมภาพเล็กๆน้อยๆกันดีกว่านะครับว่า ทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขา ได้มาแล้วเขาจัดท่าทางได้ยังไงบ้างนะครับผมไปรับชมกันเลยจ้า โอเคครับผมนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ถ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ยังไงคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ preview แล้วก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับยังไง ถ้าจะให้ดีก็รอชมคลิปรีวิวแล้วก็เห็นด้วยตาตัวเองดีกว่านะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับก็ไม่มีใครที่จะ ตัดสินแทนท่านได้นะครับยกเว้นตัวท่านเองนะครับผม โอเคฮะสำหรับวันนี้ผมPOINTZILLAก็ต้องตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ